สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมมื้อนี้บ่าวบิวคนสร้างฝันนะครับผมกสิพาไปเบิ่งแม่หมูนะครับผม อ่า แม่พันธุ์นะครับผมที่อยู่ในฟาร์มนี่เนาะแต่บ่าวบิวก็บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่ง อ่าเป็นเวลา ห้วยจนจำบ่ได้แล้วครับผมว่าสองอาทิตย์บ่ที่ที่บ่ได้ลงให้เบิ่งนะครับผมมื้อนี้บ่าวบิวก็ ก็สิพาไปเบิ่งแม่พันธุ์หมูนะครับผม เอ่อช่วงนี้มันก็ ระบายออกไปหน่อยนึงนะครับผมกับ เป็นแม่พันธุ์ที่อ่าด้อยประสิทธิภาพนะครับก็ ก็คือ ให้ลูกหน่อยวันเถาะ ที่นี่ ซามูนิมก็เลยขายไปนะครับผมเฒ่าแก่ก็ขายไปนะครับเฒ่าแก่ก็ได้ขายไปจำนวนนึงเนาะ ก็ได้เอามาเพิ่มใหม่เด้อนี่ก็เอาจากข้างล่างแหละครับ มาเป็นอ่าทดลองแม่พันธุ์ เฮ็ดเองวันเนาะครับผมลองทดลองอ่าเฮ็ดแม่พันธุ์เองนะครับผมแล้วก็สั่ง สั่งจากฟาร์มที่ คุณแม่พันธุ์มาโดยตรงนะครับผม แต่ว่าแม่พันธุ์ที่สั่งมาก็อยู่ข้างล่างท่านเอาขึ้นมา อ่าเดี๋ยวคลิปหน้าบ่าวบิวสิพาไปเบิ่งอ่าแม่พันธุ์ที่สั่งมานะครับผมแต่ว่ามื้อนี้บ่าวบิวสิพาไปเบิ่งอ่าแม่พันธุ์ที่ อยู่ในตอนนี้นะครับผมว่าสิมีหลายปานใดตอนนี้สิเหลือหลายปานใดนะครับผม โอเคครับผม ก่อนอื่นก็ฝากอ่า Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมถ้าถูกใจคลิปนี้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวบิวนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวใส่แมสก่อน ใส่แมสป้องกันนะครับผม ข้างในอาจจะมีฝุ่นนะครับผมมีฝุ่นแล้วก็ กินกินค่อนข้างที่จะ แรงหน่อยนึงนะครับผมว่าขี่ขี่เขาเจ้าขี่ลงข้างล่างเนาะไปครับไปเบิ่งกันเลยครับผม นะครับผม นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์นะครับผม ช่วงนี้เขา นอนแล้วเนาะ ช่วงแรกนะครับผมกินข้าว กินข้าวกินหยังอ่าห่ออาหารแต่ตอนบ่าย นะครับผม แม่พันธุ์ตอนนี้ นะครับก็สี มีประมาณนี้ครับผม แม่พันธุ์ของเขานะครับผมเป็นแม่พันธุ์สามสายเลือดนะครับผม แม่พันธุ์สามสายเลือดนะครับ ของเกาหลีนะครับผม แต่บ่าวอยู่กับบ่แน่ใจว่ามีอัน อ่าพันธุ์อย่างเนี้ยนะครับที่ผสมเป็นอ่าสามสายพันธุ์นี้นะครับผม <coughs> เดี๋ยวข้อมูล แม่พันธุ์นี่เดี๋ยวบ่าวบิวสิไว้เป็นคลิปต่อๆไปนะครับผมบ่ทันได้ถามเฒ่าแก่คือกันว่า อ่าเป็น เป็นสายอย่างมาผสมกันเนี่ยนะครับผมแต่ที่หูคือเป็นสามสายเลือดนะครับผม เฒ่าแก่บอกบ่าวบิวเที่ยนึงแล้วล่ะครับผมบ่าวบิวลืมนะครับ <laughs> แม่พันธุ์นะครับผมก็สิมีทั้งแม่พันธุ์เก่าแม่พันธุ์ใหม่นะครับผม อันนี้ที่เป็นแม่พันธุ์ที่ เอาขึ้นมาเองนะครับผมขุนขุนเองนะครับทดลองแม่พันธุ์เองนะครับผมตัวนี้ ที่จริงเขาเริ่ม อ่าผลิตแม่พันธุ์เอง ช่วงหนึ่งแล้วนะครับผมที่ อ่ามันก็ได้ออกลูก ออกลูกกันไปชุดหนึ่งแล้วนะครับผมแต่บ่าวบิวบ่ได้มาถ่ายให้เบิ่ง เนาะบ่าวบิวก็ มาถ่ายชุดนี้ โอ้ชุดมันก็ใหญ่พอดีนะครับผม อายุอายุแม่พันธุ์ตัวนี้นะครับผมสิอยู่ประมาณห้าเดือนแล้วนะครับ ห้าเดือนนะครับผม ได้ประมาณนี้ นะครับ ออกลูกมาแล้ว อ่าลูกตัวใหญ่สมบูรณ์ดีนะครับผมแต่ว่าลูกอาจจะน้อยนิดนึงนะครับ บ่ถึงกับอ่าขึ้นยี่สิบบ่ขึ้นบ่ขึ้นถึงสิบห้า สิบหกตัวนะครับผม ได้แค่ สิบตัวนะครับผม ต้องเบิ่งท้องที่สองไปเรื่อยๆนะครับผมเพราะว่าชุด ชุดที่บ่าวบิวออกขึ้นมานะครับผมเป็นแค่ชุดแรก เป็นเป็นชุดของชุดนี้นะครับผม เพิ่งเพิ่งเอาไป <coughs> เพิ่งเอาไปทดลอง นะครับผมแต่ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็ ใส่น้ำเชื้อแล้วตัวนี้ใส่น้ำเชื้อแล้ว นะครับผม แล้วบ่าวบิวพาไปเบิ่งอีก ทางหนึ่งนะครับผม นี่ก็สิเป็นอีกทางหนึ่งนะครับผม ของฟาร์มบ่าวบิวนี่สิมีพ่อพันธุ์ พ่อพันธุ์ ไว้ในไว้ในคอกแม่พันธุ์นำนะครับผม เพื่อหยังวะติเพื่อให้ฮอร์โมนของไอ้ พ่อพันธุ์นี่กระจาย ไปนะครับผมแล้วก็จะเอาออกมาย่างล่อนะครับผม ออกมาย่างล่อให้ แม่พันธุ์นี่ อ่าสร้างฮอร์โมน แบบ ฮอร์โมนเพศเมียนะครับผมให้มันอยาก เป็นกระตุ้นมันเถอะกระตุ้นฮอร์โมนเพศเมียมันเถอะไปย่างล่อนะครับผม บ่ธรรมดานะครับผมแม่เป็นพ่อพันธุ์อยู่นี่ ครับ เฮ้ย ไอ้ขาว เอามาดิ นะครับ เบิ่งแขวพี่น้องเบิ่งแขว <laughs> ขาว ขาวหันมาหน่อย นี่บ่าวบิวตั้งชื่อให้มันนะครับ ขาวนะครับผม นี่เป็นบักแดงนะครับผม มาแรกๆอ่าเฒ่าแก่ผสมสดนะครับทับสดน้ำ เอาบักขาวกับบักแดงนี่แหละครับ ผสมนะครับผม นะครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งแขวเจ้าเลย แต่ว่าตอนนี้บ่ได้ออกมาแล้วนะครับกับเขาเนี่ย มันใหญ่โพด มันผสมกับแม่พันธุ์นะครับผมแม่พันธุ์มัน อ่าตัวน้อยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็บ่บ่ค่อยเห็นมันเห็นเขาเจ้าออกเอาออกมาผสมแล้วครับ ช่วงนี้ก็สิ ผสมเทียมอย่างเดียวนะครับ ผสมเทียมอย่างเดียวนะครับผม นะครับ นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์เก่านะครับผม แม่พันธุ์ชุดเก่าของฟาร์มนะครับผมสิมี อ่า number เลข number ติดหูนะครับผม ส่วนนี่ครับเป็นชุดใหม่ที่เอาขึ้นมาวันอาทิตย์ก่อนนี่ครับ แม่พันธุ์ชุดใหม่ตัวนี้แม่พันธุ์ชุดนี้ขุนเอานะครับผมขุนเอา ขุนเอาเองนะครับผม เป็นผลิตผลผลิต จากที่นี่นะครับผมเป็นผลผลิตจากที่นี่นะครับผม เป็นทดสอบทดสอบนะครับผม ส่วนตัวนี้ ส่วนตัวนี้เขา อ่า เอามานำน้องเฒ่าแก่อีกจะอีกคนหนึ่งนะครับ เขาเจ้าสร้างมาพอดีก็เลย เฒ่าแก่ก็เลยไปขอเพิ่นมา <laughs> ก็เลยได้มานำนะครับตัวนี้ สังเกตนะครับเจอกับสิมีทั้ง ตัวน้อยตัวใหญ่นะครับผมแม่พันธุ์ อายุก็ต่างกันไปเนาะตัวใหญ่ๆแบบนี้ก็ สามปีแล้วครับ สามสี่ปี นะครับผมท้องก็สิท้องเจ็ดท้องแปดนะครับผม ประมาณนี้ครับผม ตัวใดที่ อ่าท้องที่เจ็ดท้องที่แปดยังให้ลูกหลายลูกดกอยู่นะครับผมกับ อ่าทางเฒ่าแก่ก็ยังเอาไว้อยู่นะครับผมจนฮอดท้องแปดท้องเก้า ท้องสิบเอ็ดก็มีนะครับ ท้องสิบเอ็ดก็มีนะครับแต่ว่า เดี๋ยวว่าวิสิ พาไปเบิ่ง ว่าฮอดท้องสิบเอ็ดหรือหายไปแล้วบ่าวบิวก็บ่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ นี่ครับ ตัวนี้ก็ท้องที่เจ็ดนะครับผม ท้องที่เจ็ดแล้วเนาะ ใส่น้ำเชื้อไปวันที่สอง เอ้ยวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนสองนะครับอันนี้ใส่ใส่น้ำเชื้อไปแล้ว คือใส่น้ำเชื้อมื้อนี้ พอได้แล้วบ่ นะครับตัวนี้ก็ สามปีเป็นอย่างต่ำนะครับตัวนี้ การให้อาหารนะครับผมก็จะให้ เป็น อัตโนมัตินะครับผมให้พอเต็ม เต็มมา ช่องอาหารให้พอดีปุ๊บบ่าวบิวก็สิ ดึงดึงอาหารให้นะครับผม ก็สิบ่ได้เข็นบ่ได้ตักออกนะครับผมก็สิสะดวกสบายจักหน่อย นะครับผม โอเคครับผมมื้อนี้บ่าวบิวคงสิเลิกงานแล้วนะครับผมมาถ่ายให้พ่อพี่น้องเบิ่ง อ่าในช่วงหนึ่งนะครับผม หลังจากที่ห่างหายไปเกือบสองอาทิตย์นะครับผม โอเคครับมื้อนี้บ่าวบิวคงจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝาก subscribe กดไลค์นะครับผมสำหรับผู้ที่ถึกใจนะครับผมฝากเป็นกำลังใจให้บ่าวบิวนำเด้อครับผม มื้อนี้บ่าวบิวขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย สวัสดีครับ